ต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นกันนะลูก นักเรียนดูตามลูกศรชี้ตามสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะก็คือบรรทัดอะไรลูก บรรทัดห้าเส้นนั่นเองนะคะ การอ่านบรรทัดห้าเส้นเราจะอ่านตั้งแต่เส้นข้างล่างนับเป็นเส้นที่หนึ่งถูกไหมเส้นข้างนับถัดไปเป็นสอง สาม สี่ ห้าถูกไหมคะ แต่ถ้ามีโน้ตที่เสียงต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นเส้นที่หนึ่งเราจะบันทึกโน้ตกันด้วยเส้นน้อยนะคะ อย่างเช่นโน้ตตัวโดนะคะ หรือว่าโน้ตทีต่ำลาสะต่ำซอนต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าโน้ตสูงกว่าบรรทัดห้าเส้นเส้นที่ห้าขึ้นไป เราก็บันทึกโน้ตด้วยเส้นน้อยเช่นเดียวกันนะคะอ่าวิธีการอ่านโน้ตนะลูกนะ เรายึดหลักตามนี้เลย หลักสากลของเราเลยก็คือการอ่านแบบคาบเส้นในช่อง คาบเส้นในช่อง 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 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับเสียงสูง แล้วก็ไล่เสียงต่ำก็คือไล่ลงมาเรื่อยๆนั่นเอง แต่เรายึดหลักคาบเส้นในช่อง คาบเส้นในช่องนั่นเองนะคะอ่าและนักเรียนไล่ตามทีละตัวได้เลยคือโด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็กลับไปโดเหมือนเดิม โน้ตของเรามีแค่นี้เองลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตำแหน่งแรกเลย สัญลักษณ์แรกที่เราเห็นอยู่หน้าตัวโน้ตแบบตรงนี้เราเรียกว่ากุญแจประจำหลักนะคะ ก็คือกุญแจอะไรลูก กุญแจซอนนั่นเองค่ะอ่าเรารู้จักกุญแจซอนแล้ว กุญแจประจำหลักมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่บอกระดับเสียงโน้ตนั่นเองนะคะ โดยกุญแจซอนนะคะ จะบอกว่าโน้ตที่คาบเส้นที่สองคือโน้ตเสียงซอนนั่นเองอ่านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาเราอ่านโน้ตเรายึดบรรทัดห้าเส้นเส้นที่สองเป็นหลักเลยนะคะคาบโน้ตที่คาบเส้นที่สองไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวดำตัวกลมตัวขาวนะคะ ทุกตัวที่คาบเส้นที่สองเราจะอ่านโน้ตตำแหน่งนี้ว่าซอนเสมอค่ะ แต่ถ้าต่ำกว่าซอนเราก็ไล่ระดับลงมานะคะ หรือว่าสูงกว่าซอนเราก็ไล่ระดับขึ้นไปนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในสไลด์ของเรานะลูก โน้ตตัวแรกเลยต่ำสุดมีเส้นน้อยนักเรียนสังเกตไหมคะ มีเส้นน้อยนะคะ คือโน้ตตัวอะไรคะ โน้ตตัวโดนั่นเองสังเกตง่ายๆนะคะ โดจะมีเส้นน้อยเส้นที่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ โดค่ะอ่าแล้วก็ต่อไปโน้ตตัวถัดไปนะคะ สูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงนะคะ ก็คือโน้ตเสียงเรนั่นเอง เรนะคะจะอยู่ใต้บรรทัดห้าเส้นเส้นที่หนึ่งนั่นเอง โดเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะ ดอเด็กอ่าเรเราจะมักเขียนแทนด้วยรอเรือนั่นเองค่ะ เสียงเรนะคะ ต่อไปเสียงที่สามโน้ตตัวที่สามนะคะ ขยับขึ้นไปสูงอีกหนึ่งตำแหน่งคาบเส้นที่หนึ่งลูก คาบเส้นที่หนึ่งเราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวมีนั่นเองค่ะ มี ใช้แทนด้วยมอม้านะคะ ต่อไปโน้ตตัวที่สี่ค่ะ โน้ตตัวที่สี่สูงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงนะคะ ค่าเอ่ออยู่ในช่องเห็นไหมคุณเมื่อกี้คุณหนุ่ยบอกแล้วว่าวิธีการอ่านโน้ตก็คือคาบเส้นในช่องคาบเส้นในช่องสลับกันไปเรื่อยๆนะคะอ่าเมื่อกี้คาบเส้นแล้วโน้ตตัวต่อไปก็คืออยู่ในช่องนั่นเอง อยู่ในช่องนะคะ คือโน้ตเสียงฟาอ่าโดเลมีฟาเห็นไหมลูกฟานะคะ อยู่ในช่องที่หนึ่งนะลูกเขียนแทนด้วยฟอฟันนั่นเองค่ะ ต่อไปฟาสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคาบเส้นที่สองอ่าเราเจอแล้วโน้ตตัวอะไรคะ โน้ตตัวซอนซึ่งอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับ หัวกุญแจซอนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้แหละที่เราบอกว่าเราจะใช้เป็นเมนหลักในการอ่านโน้ตถูกไหมลูกอ่านะคะซอนเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะซอโซนั่นเองนะคะ ต่อไปขยับไปอีกหนึ่งเสียงคาบเส้นแล้วเราต้องอยู่ในช่องนั่นเองอยู่ในช่องนะคะซอนไล่ขึ้นไปหนึ่งเสียงคือเสียงลานั่นเองค่ะ อยู่ในช่องที่สองต้องเป็นลานะคะ ลาแทนด้วยรอลิง เรแทนด้วยรอเรือนักเรียนอย่าสับสนนะลูกนะ ต่อไปนะคะ ลาขยับขึ้นไปลาอยู่ในช่องถูกไหมลูก ขยับขึ้นไปต้องเป็นคาบเส้นนะคะ คาบเส้นโน้ตตัวถัดไปคือโน้ตตัว ทีนั่นเองนะคะ คาบเส้นที่สามนั่นเองค่ะ สังเกตดีๆนะลูกนะ คาบเส้นที่สามคือโน้ตตัว ทีนะคะ ทีเขียนแทนด้วยตัวอะไรคะ ทอทหารนะคะ แล้วก็คาบเส้นแล้วโน้ตตัวถัดไปสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงจะต้องอยู่ในอะไรคะ อยู่ในช่องนั่นเองลูก เพราะฉะนั้นทีไล่ขึ้นไปเป็นโดถูกต้องค่ะ โดเรมีฟาซอนลาทีแล้วก็โดเรมีขึ้นไปเรื่อยๆ วนกลับไปโน้ตเรามีแค่เจ็ดเสียงเอง ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่เจ็ดเสียงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบแปดเสียงเราจะเรียกว่าหนึ่งออกเทปนั่นเองค่ะอ่าต่อไปเราได้โดแล้วนะคะ เราได้โดสูงแล้วนะลูก ซึ่งโดสูงเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างกันกับโดต่ำหรือโดตัวแรกที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้ ถูกต้องค่ะ เราต้องเติมอะไรลูก เติมจุดให้ให้รู้ว่าโน้ตตัวนี้คือโน้ตเสียงสูงแล้วนะนะคะอ่าคาบเส้นที่เอ่อขอโทษทีค่ะ อยู่ในช่องที่สามคือโน้ตตัวโดสูงนั่นเอง เราเติมจุดเล็กๆไว้ให้เขานะคะ ต่อไปโดสูงแล้วก็เขียนแทนด้วยดอเด็กเช่นเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าเราเติมอะไรคะ จุดลงไปนะคะ ต่อไปนะคะโน้ตตัวถัดไปคือตัวที่ตัวถัดไปเมื่อกี้เราอยู่ในช่อง เพราะฉะนั้นโน้ตตัวถัดไปเราต้องอยู่เอ่อต้องอะไรคะ คาบเส้นถูกไหมลูกอ่าคาบเส้นที่สี่โน้ตคาบเส้นที่สี่นะคะ จากโดไล่ขึ้นไปหนึ่งเสียงกลายเป็นเสียงอะไรคะ เรถูกต้องค่ะ เรสูงนั่นเองนะคะ เรสูงเขียนแทนด้วยรอเรือเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราเติมอะไรลงไป เติมจุดเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างเสียงสูงเสียงต่ำนั่นเอง นะคะ ต่อไปเราได้แล้วเรคาบเส้นที่สี่ สูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงค่ะ คาบเส้นแล้วต้องอยู่ในช่องถูกไหมคะ อยู่ในช่องที่สี่ ขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคืออะไร โดเรแล้วอะไรคะ มีถูกต้องลูก มีอยู่ในช่องที่สี่ ช่องที่สี่คือมีเสียงสูงนั่นเองนะคะ เราต้องเติมมอมาแล้วก็เติมจุดข้างบนด้วยให้เขาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย ต่อไปอยู่ในช่องแล้ว โน้ตตัวถัดไปจะต้องอะไรคะ คาบเส้นนั่นเอง คาบเส้นที่เท่าไหร่ลูก คาบเส้นที่ห้านะคะ โน้ตที่คาบเส้นที่ห้า อ่า โน้ตเสียงสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงคือเสียงอะไรลูก โด เร มี แล้วอะไรคะ ฟานั่นเองนะคะ ฟาสูงเขียนด้วยฟอฟันเหมือนเดิม แต่ว่าเติมจุดนั่นเองนะคะ อ่า เราคาบเส้นที่ห้าแล้วสูงสุดแล้ว แล้วทำไงโน้ตเสียงต่อไปทำไงคะ อยู่บนเส้นที่ห้านั่นเอง อ่า อยู่บนเส้นที่ห้าคือโน้ตตัวอะไรลูก โน้ตตัว ซอนสูงถูกต้องค่ะ โน้ตตัวซอนสูงนั่นเองนะคะ โน้ตซอนสูงอยู่บนเส้นที่ห้า แต่ถ้าสูงไปกว่าซอนเป็นลา เป็นที เป็นโดสูงขึ้นไปอีกนะคะ ให้เวลาเราบันทึกโน้ตเราก็จะบันทึกด้วยเส้นน้อยขึ้นไปนั่นเอง อ่า แต่ว่าเราอยู่ในระดับประถมนะคะ เรารู้จักโน้ตเพียงแค่ บนเส้นที่ห้าหรือซอนสูงแค่นั้นเองก็พอนะลูกนะ อ่า เราได้ทบทวนกันอีก เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ โดคาบเส้นน้อย อ่า ต่อไปเรค่ะ เรใต้ใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมีคาบเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ฟา ฟาในช่องหนึ่งลูก ซอนคาบเส้นสอง ลาในช่องสองนะคะ ทีคาบเส้นสามนะคะ โดในช่องสามอ่า เรคาบเส้นสี่ มีในช่องสี่ ฟาคาบเส้นห้า และซอนสูงทำไมคะ อยู่บนเส้นที่ห้า นักเรียนจำตำแหน่งดีๆนะคะ จำหลักการไล่ตำแหน่งโน้ตดีๆนะลูก เวลาคุณหนุ่ยสอบนะคะ คุณหนุ่ยก็จะขึ้นบนกระดานให้ บนสไลด์ให้นะคะ และให้นักเรียนอ่านทีละตัวว่าโน้ตแต่ละข้อเนี่ยเป็นเอ่อเป็นโน้ตข้อที่หนึ่งเสียงอะไร แล้วก็เขียนลงไป โน้ตข้อที่สองเสียงอะไร แล้วก็เขียนลงไปประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมลูกสำหรับหลักการอ่านโน้ตคร่าวๆนะคะ ต่อไปเราจะไปสอบการอ่านตำแหน่งตัวโน้ตนะลูกนะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือหน้าสุดท้ายเลย สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูที่ สอบการอ่านเทอมสองนะคะ หรือเขียนว่า reading นั่นเองมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสอบเก็บคะแนนกันนะลูก การสอบการอ่านโน้ตนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนักเรียนดูในสไลด์นะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้อละ หนึ่ง คะแนนนะคะ วิธีการทำคือนักเรียนเห็นไหม ข้อที่ หนึ่ง คือโน้ตตำแหน่งนี้มีเป็นโน้ตเสียงอะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อโน้ตลงไปในกระดาษคำตอบนะคะ เขียนเป็นภาษาไทยก็พอนะลูก นักเรียนไม่ต้องเติมภาษาอังกฤษลงมาด้วยนะคะ เขียนเป็นภาษาไทยก็พออ่ะโด ทบทวนอีกครั้ง โด ดอเด็ก เร รอเรือ มี มอม้า ฟา ฟอฟัน ซอน ซอโซ่ ลา ลอลิง ที ทอทหารนะคะ โน้ตเสียงสูงอย่าลืมเติมจุดด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผิดทันทีนะอ่าข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว รีเช็คคำตอบเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานด้วยการถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มอัลบั้มการสอบการอ่านโน้ตนั่นเองนะคะ แล้วครูดุยจะไปให้คะแนนเองนะลูกอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ
ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เวียนมา พวกเราสนุกหนักหนาได้เฮฮาวันสำคัญ วันสงกรานต์ตรงกับสิบสามเมษาเป็นประเพณีนานมาพวกเราพากันสืบสานวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา อาสาฬหบูชาไปวัดไปวาตักบาตรทำบุญ สิบสองสิงหา วันแม่แห่งชาติวันปิยมหาราชยี่สิบสามตุลาวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันที่ห้าธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาติช่วยกันทำความสะอาดบ้านเมืองของเราทำใจให้บริสุทธิ์ทำใจให้งามผ่องผุด ประดุจดวงประทีปทองชีวิตจะงามเรืองรองส่องแสงสว่างสดใส ด้วยวันสำคัญยิ่งใหญ่พี่น้องไทยยึดมั่นประเพณีพี่น้องไทยยึดมั่นประเพณี